เสริมทัพคู่มวยเดือดเอาใจสายฮาร์ดคอร์ในศึกนัดยิ่งใหญ่ ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่จะกลับมาสร้างความตื่นเต้นเร้าใจระดับปรากฏการณ์ โจฮัน กาซาลี มวยหนุ่มลูกครึ่งมาเลเซียอเมริกันวัย สิบแปด ปี ขอท้าชนเดือดโยฮัน เอสตูปินาน จอมบู๊สายดีดวัย ยี่สิบสอง ปีจากโคลอมเบีย ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที ณ อิมแพ็ค อารีนา เมืองทองธานี รับชมฟรีผ่านทาง ฟรีแอนด์ฟรี ดอทคลับ ที่สุดของความมันสดทุกคู่ชัดทุกแมตช์ไม่พลาดทุกเกมการแข่งขัน ราคาดีที่สุดในประเทศ ครบเครื่องเรื่องการเดิมพันไว้ใจเรา
ลุ้นมันทุกเวทีเดือดทุกคู่ครบทุกรายการด้วยราคามาตรฐานมวยพักยกมวยเดี่ยวหรือมวยสเต็ปฝากถอนไวไม่เกิน หนึ่งถึงสาม นาทีตามความเป็นจริงเล่นได้จ่ายจริงเหมาะแก่การได้เสียต้องที่นี่